แท้แดนสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับของเล่นกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นของเล่นเหล่านี้กันนะครับนี่ มาเปิดกล่องตัวนี้ก่อนเลยครับว้าวอันนี้เป็นกล่องห่านนะครับ ดูนะครับว่าข้างในกล่องนี้จะเป็นอย่างไร ออกมาเลยครับแทนโอ้มีไข่ด้วยนะครับนี่ ทำการแกะไข่ นะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปในท้องของเจ้าห่านตึงตึงตึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ เฮ้ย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 ออกไข่ออกไข่เฮ้ยมาถึงมันก็ออกไข่เลยนะครับ นี่วิธีจะให้มันวิ่งก็ต้องเอานี้ออกนะครับ เราจะวิ่งไป มันจะชนเป็นระบบชนถอยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ย โอ้อย่างเฟี้ยว ตัวต่อไปนี่อันนี้ไทรเซราทอปส์ โอ้ นี่เป็นไดโนเสาร์สองเขากินพืชนะครับนี่มันชอบสู้กับเจ้าตัวนี้ นี่ ไทแรนโนซอรัส เอาอันนี้สไปโนซอรัส มีไฟที่ตาอ้าปากได้ แล้วตัวนี้ก็ สไปโนซอรัสเหมือนกันแต่เป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไทแรนโนซอรัส นี่อย่างเท่เลย ตัวนี้นี่ก็จะแปลกประหลาดกับเพื่อนหน่อยมังกี้ โอ้โย่ ตีลังกาด้วย โอ้แล้วมีแก๊งไดโนเสาร์มาอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้แรปเตอร์ใช่ไหม คล้ายๆแรปเตอร์เลย มีไฟที่ตา มีไฟที่ปากด้วย โอเคอ่ะปิดสวิตช์พวกนี้ก่อนปิดตรงนี้นี่ตัวนี้ก็ปิดตรงนี้ แล้วปิดตรงนี้ มาดูตัวนี้ต่อ Cow วัว มันจะยกขานะครับแต่ว่ามัน พื้นมันไม่ค่อยเรียบมันก็เลยไม่ค่อยวิ่ง นี่ให้ดูไฟ วัวเต้น ตัวนี้ก็ elephant ช้าง แล้วพวกไอ้แก๊งที่อยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่เห็นไหมครับ ใหญ่กว่ามือผมอีกเห็นไหม นี่อินโดมินัสเล็กทีเร็กซ์ แล้วก็ กิกาโนทอสรัสตัวนั้นคาโนทอรัสแล้วก็ตัวนี้ก็แบคิโอซอรัสโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ